ถ้าสินสมรสตามพินัยกรรมเป็นบ้าน แม่ยกให้ลูกแล้วแม่ตาย พ่ออยากขายแต่แม่ไม่อยากขาย พ่อจะบังคับลูกให้ขายได้ไหม ถ้าเกิดกรณีบ้านเป็นสินสมรสระหว่างพ่อกับแม่ แล้วแม่ทำพินัยกรรม ยกในส่วนของตนเนี่ยเมื่อถึงแก่ความตายให้ลูก แล้วเกิดแม่ตายดังนั้น บ้านหลังเนี้ยกึ่งหนึ่งก็จะเป็นของลูก กึ่งหนึ่งก็จะเป็นของพ่อกึ่งหนึ่ง ในกรณีที่พ่ออยากขายแม่ไม่อยากขาย แล้วถ้าเกิดลูกเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้ว ลูกไม่อยากขายเช่นกัน ในกรณีอาจจะไปจบที่ศาลแต่ถ้าเกิดลูกอยากขาย พ่ออยากขาย ในกรณีนี้ก็ จะจบโดยการขาย แต่ถ้าเกิดลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย อำนาจปกครองตรงนี้ถ้าแม่ตายแล้วอำนาจปกครองก็จะอยู่ที่พ่อ รวมถึงอำนาจในการจัดการทรัพย์สินด้วยครับผมดังนั้นบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยพ่อก็มีสิทธิ์จัดการ แต่ นิติกรรมที่เป็นการขายบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ย ผู้มีอำนาจปกครองเนี่ยจะกระทำไม่ได้ คือพ่อเนี่ยจะกระทำไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากศาลครับ ดังนั้นในการที่พ่อจะขายถ้าลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็ต้องขออนุญาตศาลก่อนครับ ก็จะประมาณนี้ครับ หากท่านใดต้องการปรึกษาคดี ต้องการแจ้งความหรือต้องการให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายเรื่องไหนให้ก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ